ฟังจากเสียงเครื่องมันควรไม่ใช่แบบนี้หรอก ไม่ต้องถ่ายอะไรนะ เอาแค่ฟังจากเสียงเครื่อง เอาแค่ขึ้นอย่างเงี้ยก็พอ ยังมันยังขึ้นยังไม่อยากจะไหวเลย
โอ้โห เปลี่ยนเกียร์สี่พันรอบเลยเหรอ
<laughs> อย่างน้อยนะคะพี่บิ๊ก ถ้าเครื่องร้อนๆวันนี้ไปห้าพันรอบเลยนะคะ ห้าถึงหกพันอ่ะ หนูยังไม่กล้าไปสมัครที่ไหนเลยกลัวแบบถ้าสมมติเขาเรียกขึ้นมาอย่างเงี้ยรถเรายังไม่เสร็จเราก็เสียงานอีกอะพี่
อืมยังไม่จบอืม ยังไม่จบ
เราต้องก็คือรอบขึ้นสูงค่ะ ความเร็วไม่ไป แล้วก็มีการกระตุกระหว่างเปลี่ยนเกียร์ค่ะ
อืมปัญหาอื่นๆนะฮะ
ปัญหาอื่นๆตอนเออตอนนี้ไม่ไม่เห็นใช่ไหมคือช่วงจังหวะบิดตัวเนี่ยรถมันจะดังออดแอดออดแอดแล้วพอเวลาแตะคันเร่งเนี่ยต้องเหยียบมิดเท้าเลยเหยียบมิดเท้ามากๆเลยความเร็วก็ไม่ขึ้น
อืมเอ่อช่วงเปลี่ยนเกียร์นี่ประมาณเท่าไหร่อะครับ
ช่วงเปลี่ยนเกียร์ประมาณสี่ถึงห้าพันรอบ
ก็โดยปกติแล้วควรจะต้องกี่กี่พันรอบครับ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอันนี้ต้องถาม product เขา
อืม
ว่ากี่พันรอบแต่ว่าเคยขับรถยี่ห้ออื่นมาก็ไม่เคยเปลี่ยนสูงขนาดนี้นะคะ
อืม